เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมินตูกับมินเอก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้มีการแข่งขันเพียงแค่ 2 คู่หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยจัดเต็มจัดหนักถึง 14 คู่ แล้วก็พรุ่งนี้ค่ะมินเอถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยเปิดมาชมการแข่งขันแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมสีสนามหนึ่งถึงสีสันสวยสดใสแสบตาเหลือเกิน ไม่ต้องแปลกใจค่ะเพื่อนเพราะว่านั่นก็คือการแข่งขัน In Season Tournament นั่นเองค่ะ และถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากชมการแข่งขันมันๆแบบนี้ อย่าลืมค่ะโหลด NBA App แล้วก็สมัคร NBA League Pass นะคะ สามารถชมสดแล้วก็ชมย้อนหลังได้หมดครบทุกเกมเลยค่ะ ช่วงนี้เวลา on air ของตูนเนี่ยก็เยอะขึ้นนะคะ อยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆจริงๆค่ะ ขอไลค์ด้วยนะคะ
1,000 ไลค์
ใช่ค่ะ เผื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยฟังกันเพลินๆ เราไปเริ่มกันที่เกมแรกเลยค่ะ Milwaukee Bucks เดินทางไปเยือน Indiana Pacers การเจอกันครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นการเล่นแบบ 2 เกมติดของทั้งคู่เลยค่ะ และทาง Milwaukee Bucks เนี่ยก็เบรกเดเมียนลิลลาร์ดค่ะ เนื่องจากมีอาการเจ็บๆบริเวณน่อง และก็ใช้แคเมรอนเพนลงเป็นตัวจริงแทน เริ่มเกมมานะคะเป็น Pacers ค่ะที่มีการยิง 3 คะแนนที่ดีมากๆเลยยิง 3 คะแนนไปถึง 8 ลูกค่ะ ขึ้นนำอยู่กว่า 18 แต้มพอเข้าสู่ควอเตอร์ที่ 2 สิคะยานิสไม่ยอมนะคะ ก็เดินหน้าทำแต้มของตัวเองค่ะ ทั้งการยิงระยะกลางแล้วก็เก็บแต้มวงในร่วมกับคริสมิดเดิลตันเป็นการต่อสู้ที่สนุกมากๆ ต่อสู้กับการยิงวงนอกที่แม่นของเพเซอร์ค่ะบัคส์พยายามไล่มาจบครึ่งแรกเหลือตามเพียงแค่ 6 แต้มพอเข้าสู่ควอเตอร์ที่ 3 ค่ะยานิสก็ยังคงทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดี เดินหน้าโกยแต้มค่ะ ไม่ได้แต้มก็ได้ฟาวล์จนกระทั่งมิลวอกกี้บัคส์สามารถขึ้นนำได้ แต่ควอเตอร์ที่สนุกที่สุดเนี่ยก็คือควอเตอร์สุดท้ายสิคะโอ้โหไล่บี้กันสนุกมากๆ ผลัดกันนำผลัดกันตามนะคะบัคส์ run มาเพเซอร์ก็ run คืน แม้จะโดนบัคส์นำแค่ไหนเพเซอร์ก็ไม่มียอมเลยค่ะ สามารถยื้อแล้วก็ใช้เกมรับเนี่ยแหละค่ะ กลับมาเอาชนะมิลวอกกี้บัคส์ได้ 126-124 ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ
สำหรับ Milwaukee Bucks ก่อนเกมการแข่งขันพวกเขาชนะมา 3 เกมติดเลยนะครับ แม้ว่าจะฟอร์มกระท่อนกระแท่นก็ตามวันนี้กะจะชนะ 4 เกมติดให้จงได้ พวกเขาได้คริสมิลตันกลับลงสนามทำการแข่งขันนะครับ หลังจากที่เมื่อวานทางทีมให้เบรกไปก่อน เพราะมันเป็นเกมแรกในการแข่งขันแบบ 2 เกมติด วันนี้ให้เป็นเดเมียนเลเลตนะครับที่เบรกไปบ้าง ตามรายงานนี่คือมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณน่องนะครับเจ็บๆตึงๆนิดหน่อยไม่ได้เป็นอะไรรุนแรงครับเหมือนเป็นการให้พักร่างกายมากกว่าในการแข่งขันแบบ 2 เกมติดเช่นเดียวกัน ในส่วนของยานิสอันเทตกุมโปเนี่ยไม่มีปัญหานะครับแม้ว่าจะเป็นการแข่งขันแบบ 2 เกมติดก็ตาม เพราะว่าในเกมเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับตัวของเขาลงสนาม 21 นาทีเท่านั้นเอง ก่อนที่จะโดนฟาวล์เทคนิคครั้งที่2นะครับหลังจากที่ยัดห่วงเสร็จแล้วเหมือนไปข่มทีมตรงข้าม กรรมการก็เลยไล่ออกจากเกมการแข่งขันไป วันนี้ลงสนามมาเหมือนกำลังมันเขี้ยวมากๆเลยนะครับช่วงควอเตอร์แรกเนี่ยทำเบาๆไป 8 แต้ม ควอเตอร์ที่ 2 จัดไปอีก 18 แต้มนะครับจบครึ่งแรกทำไปถึง 26 แต้ม เข้าสู่ครึ่งหลัง quarter ที่ 3 ไม่มีแผ่วเลยครับ กดคนเดียวถึง 20 แต้ม เราเห็นทั้งการยิงระยะกลาง fadeaway งามๆด้วยนะครับ หมุนตัวด้วย แล้วก็ยังมีการทะลวงวงในครับ ถ้าเกิดเข้าไปปักได้ปุ๊บเนี่ยไม่ได้ฟาวก็ได้ฟาวลงรัวๆเลยนะครับ จบเกมเบ็ดเสร็จในวันนี้ทำไปถึง 54 แต้มหย่อนไปเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองจะเป็นแต้มที่เทียบเท่ากับแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขา และก็หย่อนไปเพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้นเองนะครับจะเทียบเท่ากับไมเคิลเรสที่เคยทำเอาไว้ 57 แต้ม นั่นคือแต้มที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีม Milwaukee Bucks เอง พร้อมกับ rebound อีก 12 ครั้งนะครับร่วมกับการยิงลูกโทษลงถึง 16 ลูก วันนี้ผลงานของยานิสนี่คือสุดยอดเหลือเกินทำให้เขากลายเป็นนักกีฬาคนที่2นะครับในฤดูกาลที่สามารถทำแต้มแตะระดับอย่างน้อย 50 แต้มได้ต่อจากแซคโรวีน และการทำ 54 แต้มในวันนี้ของยานิสคือแต้มที่มากที่สุดของฤดูกาลจนถึงตอนนี้ แต่สิ่งที่ทั้งสองคนที่สามารถทำแตะระดับ 50 แต้มได้เหมือนกันนะครับนั่นคือทีมแพ้น่าเสียดายเหลือเกินที่ผลงานขนาดนี้แต่ไม่สามารถคว้าชัยชนะให้กับทางทีมได้ ตัวของยานิสในวันนี้มีปัญหาเรื่องของการ turnover นะครับคนเดียว turnover ไปถึง 8 ครั้งเกือบจะเท่ากับเพเซอร์สทั้งทีมแล้ว แต่ไม่มี turnover ไหนสำคัญที่สุดเท่า turnover 2ครั้งสุดท้ายนะครับที่เขาจ่ายพลาดไปแล้วก็โดนเบเนดิกแมทรินขโมยไป มันมีผลกับเกมเหลือเกินคริสมิดเดิลตันที่เบรกไปเกมหนึ่งวันนี้ทำไป 19 แต้มนะครับตัวของเขามีโอกาสยิง 3 คะแนนตีเสมอในช่วงท้ายเกมแต่ก็พลาดไป ที่แต้มไม่เดินคือบรูคโลเปสเนี่ยนะครับฮีโร่จากเกมที่ผ่านมา ในวันนี้มีเพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้นเองนะครับพยายามยิงยังไงก็ยิงไม่ค่อยอยากจะลง 3 คะแนนนี่คือไม่ลงเลยสักลูกเดียว แม้จะได้มาลิกบิสลีกับแคมเมรอนเพนนะครับพยายามทำหน้าที่ของตัวเองพยายามเสริมในการทำแต้มให้กับยานิสอย่างเต็มที่แล้วก็ตาม รวมกับทัพสำรองทุกคนที่เหลืออยู่นะครับในท้ายที่สุดก็ยังไม่มากพอมิลวอกกี้บัคส์ในฤดูกาลนี้เนี่ยการเล่นเกมรับของพวกเขามีปัญหาจริงๆนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็น top 4แต่ในฤดูกาลจนถึงตอนนี้เป็น worst 4นะครับอยู่ใน 4 อันดับท้ายตารางเลยนะครับไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเกิดขึ้นกับมิลวอกกี้บัคส์ทำให้เรายิ่งเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าการที่พวกเขาเสียจรูฮอลิเดย์ไปเนี่ยมีผลกับทีมมากขนาดไหน หัวหน้าโค้ชฤดูกาลแรกของทีมอย่างเอเดรียนกริฟฟินในช่วง quarter ที่ 3 วันนี้โวยกรรมการมากเกินไปครับโดนไล่ออกจากเกมการแข่งขันเป็นฟาวล์เทคนิค 2 ครั้งติด ตัวของเขาได้มีการปฏิญาณก่อนหน้านี้นะครับว่าหลังจากนี้จะไม่ยอมเงียบอีกต่อไป ถ้าเกิดซูเปอร์สตาร์ของทีมอย่างยานิสโดนตีแล้วไม่ได้ฟาวล์แต่วันนี้โวยกรรมการมากเกินไปครับก็เลยต้องออกไปสงบสติอารมณ์ในห้องพักนักกีฬาก่อนคนอื่นๆเลย ก็น่าเสียดายแทนมิลวอกกี้บัคส์จริงๆนะครับวันนี้พวกเขาเนี่ยเหมือนจะมีโอกาสคว้าชัยชนะมาได้ แต่ในท้ายที่สุดก็ไม่เกิดขึ้น ก็สู้กันต่อไปครับสำหรับเกมหน้าเตรียมตัวเดินทางไปเยือนออร์แลนโดแมจิกเป็นเช้าวันอาทิตย์ 6 โมงหันไปดูในส่วนของอินเดียนาเพเซอร์สกันนะครับวันนี้พวกเขามาในชุด City Edition พร้อมกับพื้นสนามที่เข้ากับธีมเสื้อในชุดนี้สวยงามเหลือเกิน กลางอกมีคำว่าอินดี้นะครับเป็นชื่อเรียกของรัฐอินเดียนาในชุดนี้ทางไนกี้และก็ทางทีมเนี่ยต้องการจะสื่อให้แฟนบาสทั้งโลกได้รับรู้นะครับว่ารัฐของเขาเมืองของเขาไม่ใช่เมืองที่เงียบๆไม่ใช่เมืองที่ไม่มีอะไรไม่มีสีสันแบบนั้น ไม่ใช่แค่เป็นเมืองผ่านนะครับในแถบมิดเวสต์แต่เป็นเมืองที่มีอนาคตมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลย และก็เป็นเมืองหนึ่งที่มีอนาคตที่สดใส เช่นเดียวกับทั้งทีมของพวกเขานะครับเพเซอร์สกลายเป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีกว่าที่ใครต่อใครคาดคิดไม่ว่าจะเป็นบรรดาแฟนหรือว่าสื่อก็ตาม และก็เป็นทีมที่มีอนาคตสดใสเช่นเดียวกัน เรียกว่าอนาคตสดใสตามสีบนเสื้อเลยนะครับเป็นสีเหลืองสะท้อนแสงขลิบด้วยสีฟ้าสดโอ้โหสดใสจริงๆเช่นเดียวกับพื้นสนามนะครับที่มีโลโก้เบิ่มเลยนะครับอยู่กลางสนามพร้อมกับสีที่ตรงกับเสื้อสีเหลืองสะท้อนแสงในฤดูกาลนี้พวกเขาจะใส่ชุดนี้ทั้งหมด 16 เกมนะครับรวมถึงการแข่งขันใน In Season Tournament ด้วยสำหรับการแข่งขันในวันนี้เนี่ยเหมือนเป็นการแสดงให้เห็นเลยนะครับว่า Pacers ของพวกเขาเนี่ยพัฒนาทีมได้ดีขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นทักษะในการเล่นและก็ศักยภาพในการเล่นในภาพรวม รวมถึงหัวใจในการต่อสู้ด้วยพวกเขาออกตัวดีนะครับขึ้นนำห่างตั้งแต่ต้นเกมบางช่วงในนำห่างถึง 18 แต้มเลยนะครับและพอโดน Milwaukee Bucks ไล่บี้มาจนตีเสมอแล้วก็โดนแซงไปได้จนถึงช่วงท้ายเกมก็โดนนำเป็น 10 แต้มนะครับแต่พวกเขาไม่มีท้อไม่มีถอยค่อยๆสู้ร่วมกันนะครับต่อสู้ช่วยกันยิง 3 คะแนนช่วยกันป้องกันในท้ายที่สุดกลับมาคว้าชัยชนะได้ไทริสแฮร์ริเบอร์ตันเนี่ยแหละแสดงให้แฟนบาสอย่างพวกเราได้เห็นนะครับว่าทำไมทางทีมถึงเลือกเขาเป็นแกนหลักสำคัญในอนาคตของทีมเหลือเกินวันนี้ทำทุกอย่างกับทางทีมครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ rebound และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการ assist ที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของตัวเขาเหลือเกินวันนี้เบ็ดเสร็จเจ้าตัวจัดไปถึง 29 แต้ม 6 rebound กับ 10 assist กลายเป็น double double เกมที่ 7 ของตัวเขาในฤดูกาลนี้เป็นรองเพียงแค่คนเดียวก็คือนิโคลาโยคิชนะครับและโดยผลงาน 29 แต้มของตัวเขาในวันนี้มีการยิง 3 คะแนนลงไปถึง 5 ลูกก็เลยทำให้เกมในวันนี้กลายเป็นเกมที่ 5 ในชีวิตของไทริสแฮร์ริเบอร์ตันที่สามารถมีเกมระดับอย่างน้อยนะครับ 25 แต้มกับ 10 assist และด้วยมีการยิง 3 คะแนนลงอย่างน้อย 5 ลูกด้วยในประวัติศาสตร์ของทีมเพเซอร์สไม่มีใครทำได้เกิน 4 เกมเลยนะครับไทริสแฮร์ริเบอร์ตันเนี่ยยังคงเดินหน้าทำผลงานแบบนี้ของตัวเองต่อไปและยังได้ไมล์สเทอร์เนอร์นะครับวันนี้ก็ทำไปอีก 21 แต้มด้วยการยิง 3 คะแนนลงไปถึง 4 ลูกเอาเฉพาะไทริสแฮร์ริเบอร์ตันกับไมล์สเทอร์เนอร์2คนยิง 3 คะแนนรวมกันก็เท่ากับมิลวอกกี้บัคส์ทั้งทีมแล้วและพวกเขายังได้เบเนดิกแมททูรินอีกนะครับวันนี้เนี่ยโหทะลุทะลวงได้ดีมากๆเลยต่อสู้วงในเจอกับยานิสเจอกับบรูคโลเปสก็ไม่กลัววันนี้ทำไปอีก 26 แต้มกับ 11 rebound เป็น double double เช่นเดียวกันและก็รวมพลังกับคนที่เหลืออยู่ในทีมนะครับวันนี้ร่วมกันต่อสู้ได้ดีมากๆเลยกลับมาคว้าชัยชนะได้ในท้ายที่สุดในเกมวันนี้เราเห็นกันชัดเจนนะครับว่าวงในของ Milwaukee Bucks เนี่ยร้อนแรงเหลือเกินเพราะว่าได้ยานิสที่ไม่มีใครจะหยุดอยู่ทางเพเซอร์สก็ใช้วงนอกต่อสู้นะครับวันนี้พวกเขายิง 3 คะแนนลงไปถึง 20 ลูกในขณะที่ Milwaukee Bucks ลงไปเพียงแค่ 9 ลูกนะครับจุดนี้แตกต่างกัน 11 ลูกหรือว่า 33 แต้มทำให้ทีมต่อสู้ยื้อเอาชนะมาได้และในเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ 4 จาก 9 เกมของพวกเขาในฤดูกาลที่สามารถยิง 3 คะแนนลงแตะระดับ 20 ลูกได้นี่ถือว่ามากที่สุดของลีกด้วยนะครับไม่แปลกใจเลยว่าทำไมตอนนี้เพเซอร์สถึงเป็นทีมที่มีการเล่นเกมบุกในภาพรวมอันดับหนึ่งของลีกเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมมากๆครับและสำหรับเกมหน้าสนุกกันต่อไปครับพวกเขาเตรียมตัวเดินทางไปเยือน Sixers ทีมอันดับหนึ่งของฝั่งตะวันออกเช้าวันจันทร์ 6 โมงนะครับ
เราไปต่อกันที่เกมสุดมันอีกคู่หนึ่งนะคะ Atlanta Hawks เจอกับ Orlando Magic ที่เม็กซิโกซิตี้ประเทศเม็กซิโกค่ะ เป็นหนึ่งใน NBA Global Game แล้ววันนี้ค่ะทั้งคู่นะคะ ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังเลยค่ะ จัดไฮไลท์ได้ชมแบบเพียบ แล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่สู้กันได้แบบสูสี มากๆแอตแลนตาฮอคส์ได้เทรยังนะคะโกยแต้มเป็นว่าเล่นในช่วงครึ่งแรกจัดไปถึง 33 แต้มในขณะที่ออร์แลนโดแมจิกค่ะพวกเขาใช้ความแม่นเข้าสู้นะคะมีการยิงระดับ 50% เลยทีเดียว จบครึ่งแรกค่ะแอตแลนตาฮอคส์นำเพียงแค่ 4 แต้มเท่านั้น พอเข้าสู่ควอเตอร์ที่ 3 ค่ะแมจิกมีการกระจายการทำแต้มที่ดีนะคะ แล้วก็ค่อยๆ run เป็นชุดทำให้พวกเขาเนี่ยนำห่างแล้วก็ห่างออกไปเรื่อยๆกว่า 11 แต้มแต่ก็ไม่สามารถปิด job ได้ค่ะฮอคส์เนี่ยค่อยๆไล่มา แล้วก็สามารถตีเสมอได้ด้วยการยิงลูกโทษของเทรยังแมจิกได้ฟรังก์แวกเนอร์ลุยเข้าไป floater พวกเขากลับขึ้นมานำอีกครั้งหนึ่งแต่เทรยังก็ไม่ยอมค่ะลุยเข้าไปแล้วก็ดีดออกมาให้เดชอนเต้เมอร์เรยิง 3 แอตแลนตาฮอคส์ขึ้นนำนะคะแมจิกไม่ยอมขอเวลานอกพาวเรลเบนเคโรมีโอกาสยิง 3 คะแนนแต่ก็พลาดไปน่าเสียดายจริงๆค่ะแอตแลนตาฮอคส์เฉือนเอาชนะออร์แลนโดแมจิกไปได้ 120-119 เรียกว่าระทึกใจแฟนๆเม็กซิโกจริงๆค่ะ
สำหรับ Orlando Magic ในเกมวันนี้แม้ว่าจะไปเล่นที่สนามกลางประเทศเม็กซิโกก็ตาม แต่ตามเทคนิคตามหลักแล้วเนี่ยในวันนี้ถือว่า Orlando Magic เป็นเจ้าบ้านนะครับ และเกมวันนี้ถือว่าเป็นการแข่งขัน NBA ในประเทศเม็กซิโกครั้งที่ 32 นะครับ รวมทั้งในฤดูกาลปกติและก็ Pre-season ในฤดูกาลนี้ NBA จะมีการแข่งฤดูกาลปกติในต่างประเทศแบบนี้อีก 1 เกมนะครับนั่นคือ Brooklyn Nets เจอกับ Cleveland Cavaliers ที่ประเทศฝรั่งเศสในช่วงเดือนมกราคม และก็จะมีการแข่งขันอีก 3 เกมนะครับในเมืองที่ไม่มีทีม NBA อยู่นั่นคือ Las Vegas เป็นรอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับแล้วก็นัดชิงชนะเลิศ In Season Tournament นั่นเองสำหรับ Orlando Magic ในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาพยายามต่อสู้กับความร้อนแรงของเทรยังได้เป็นอย่างดีนะครับมีผู้เล่นในทีมถึง 7 คนที่สามารถทำระดับอย่างน้อย 10 แต้มได้ โดยเฉพาะเจเรนซักในวันนี้เนี่ยการยิงการทำแต้มของตัวเขาทรงประสิทธิภาพมากๆนะครับวันนี้มีการยิง 3 คะแนนลงไปถึง 4 ลูกการยิงการข้ามทุกอย่างดูดีไปหมด field goal ระดับ 70% ทำไป 21 แต้มนะครับแต่น่าเสียดายเหลือเกินที่การยิงลูกโทษของตัวเขาวันนี้ไม่ค่อยดีอยู่ที่ระดับ 50% เท่านั้นเองพาโรเบนเคโรวันนี้ 17 แต้มกับ 8 rebound นะครับน่าเสียดายที่ 3 คะแนนสุดท้ายของตัวเขาพลาดไป ถ้าเกิดลูกนั้นลงไปปุ๊บเนี่ยออร์แลนโดแมจิกจะชนะทันที เห็นผลงานแบบนี้ของพวกเขาแล้วต้องบอกว่าเสียดายแทนจริงๆนะครับมีโอกาสนำมีโอกาสที่จะชนะ แต่ไม่สามารถที่จะปิดเกมได้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้ต่อไป ยามใดก็ตามที่นำแล้วจะปิดเกมคว้าชัยชนะทำยังไงดี นี่คือสิ่งที่ต้องเรียนรู้ไปพร้อมกัน หลังจากจบเกมวันนี้นะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เดินทางกลับเมืองทันที เตรียมตัวรับการมาเยือนของ Milwaukee Bucks เป็นเช้าวันอาทิตย์ 6 โมง ในส่วนของ Atlanta Hawks ในวันนี้เนี่ยต้องให้เครดิตผลงานการเล่นของเทรยังมากๆเลยนะครับอย่างที่แอดมินตูนพูดครับวันนี้ครึ่งแรกเนี่ยกดคนได้ถึง 33 แต้มนะครับจาก 41 แต้มที่ตัวเองทำได้ แม้ว่าเข้าสู่ควอเตอร์ที่ 3 ตัวของเขาจะแผ่วลงไปก็ตามนะครับพยายามยิง 6 ครั้งลงไปเพียงแค่ลูกเดียว แต่เจ้าตัวยังคงอยู่ในเกมนะครับไม่หายไปไหนพยายามสร้าง play run เกมต่างๆครับและในท้ายที่สุดก็สามารถส่งให้กับเดชันเต้เมเร่นะครับพาทีมคว้าชัยชนะมาได้ วันนี้เจ้าตัวครบเครื่องมากๆนะครับเป็ดเสร็จทำไปถึง 41 แต้ม 4 rebound 8 assist กับขโมยอีก 3 ครั้ง แต่ตัวของเขาตั้งแต่เปิดฤดูกาลนะครับก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ย7เกมแรกของฤดูกาลยิง 3 คะแนนลงระดับเพียงแค่ 27% เท่านั้นเอง นี่ถือว่าเป็นการยิง 3 คะแนนที่แย่ที่สุดในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาด้วย เทรยังจะต้องดีกว่านี้นะครับตัวของเขาควรจะต้องมีการยิง 3 คะแนนระดับอย่างน้อยต้อง 37-38%ไม่อย่างนั้นโอกาสชนะของ Atlanta Hawks เนี่ยก็ค่อนข้างยากเจเรนจอห์นสันเนี่ยน่าชื่นชมต่อเนื่องมากๆเลยนะครับเขาคือผู้เล่นปี 3 อดีตดราฟต์อันดับที่ 20 ปี 2021 ได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้าโค้ชมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยจำนวนนาทีในการลงสนามของตัวเขาเพิ่มขึ้นมากว่าเท่าตัวเลยและค่าเฉลี่ยในการทำแต้มก็เพิ่มจากในฤดูกาลก่อนหน้านี้เป็น 10 แต้มเช่นเดียวกันฤดูกาลที่ 3 อย่างที่บอกนะครับจบฤดูกาลปุ๊บเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเจรจาต่อสัญญา rookie scale ของตัวเองเจเรนจอห์นสันมีโอกาสได้รับสัญญาอย่างที่ตัวเองต้องการแล้วล่ะครับวันนี้ก็ยังคงดีอย่างต่อเนื่องทำไปถึง 19 แต้มกับ 9 rebound การยิงการข้ามทุกอย่างเต็มไปด้วยความมั่นใจเปอร์เซ็นต์ยังคงเฉียบคมนะครับมีประสิทธิภาพมากๆก้าวขึ้นมาเสริมกับเดียงเรฮันเตอร์เป็น forward ของทีมได้เป็นอย่างดีทัพสำรองก็ได้ความแม่นของบอกดานบอกดานโนวิชนะครับช่วยเทรยังยิง 3 คะแนนได้ดีวันนี้ทำไปอีก 15 แต้มแต่ที่น่าชื่นชมอีกคนหนึ่งครับนั่นคือออนเยกาโอคองวูวันนี้ทำทุกอย่างให้กับทางทีมมากๆเลยล่ะครับเขาทำไป 7 แต้ม 2 rebound 2 assist ขโมยอีก 3 ครั้งแล้วก็บล็อกอีก 4 ครั้งกลายเป็นนักกีฬาในฐานะตัวสำรองคนแรกของ Atlanta Hawks ตั้งแต่ปี 1978 ที่ลงมาและสามารถทำผลงานระดับ 4 บล็อกกับขโมยอีก 3 ครั้งได้แต่สุดท้ายก็ต้องให้เครดิตกับ combination งามๆของเทรยังแล้วก็เดชอนเต้เมเร่นะครับวันนี้เทรยังเนี่ยลากเข้าไปนะครับพอโดนรุมปุ๊บแล้วดีดออกไปให้กับเดชอนเต้เมเร่ตามแผนเป๊ะเลยและเขาก็ยิง 3 คะแนนลงสำเร็จลูกนั้นกลายเป็น winning shot ด้วย Atlanta Hawks ในเวลานี้เนี่ยผลงานของพวกเขายังคงดูกระท่อนกระแท่นนะครับก็ยังคงเป็นไปอย่างที่แฟนๆคาดคิดเอาไว้ไม่ได้ร้อนแรงอะไรขนาดนั้นหลังจากที่เคยทะลุเข้าไปจนถึงรอบ 2 NBA Playoff นะครับหลังจากนั้นผลงานของพวกเขาก็กลับค่อยๆดิ่งลงแม้ว่าจะมีการเสริมเดชอนเต้เมเร่เข้ามาร่วมกับเทรยังก็ตามแต่ 2 คนนี้การเล่นต่างๆในภาพรวมยังคงไม่โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะครับพวกเขายังคงต้องการเวลาเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันว่าฝ่ายบริหารและก็ทั้งทีมของพวกเขาจะมีการเดินหน้าต่อแบบไหนแต่ณเวลานี้ก็ต้องต่อสู้ร่วมกันต่อไปแบบนี้เนี่ยนะครับหลังจากจบเกมพอให้สัมภาษณ์เสร็จก็เดินทางกลับเมืองเช่นเดียวกันนะครับพวกเขารอรับการมาเยือนของไมอามี่ฮีทเช้าวันอาทิตย์ 7:30 นครับ
วันนี้ก็เบาๆนะคะ 2 คู่จัดให้ครบถ้วนเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นผลงานของพญากวางแล้วก็พญาเหยี่ยวในวันนี้ เป็นอย่างไรบ้างคะ คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ NBA คือจีเดของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ